รีวิวมีดเหน็บปลายกระดกครับ ด้ามไม้ประดู่ครับ พันเชือกกันหลุดมือครับเชือกแกะใช้งานยามฉุกเฉินได้ครับ กันหลุดมือนะครับ รีวิวคมมีดครับ การรักษาคมมีดนะครับอันนี้เอาไปใช้งานหนักก่อน ฟันท่อนไม้นะครับ ท่อนไม้ใหญ่ครับ ฟันหนักเลย ตาไม้นะครับ ดูการกินเนื้อไม้นะครับด้านใบนะครับ อยู่นะครับ ทดสอบการรักษาคมมีดนะครับ ว่าฟันหนักมาแล้ว คมจะยังดีอยู่ไหมนะครับ ดูนะครับ แป๊บนึงมันติดขี้ไม้ครับ นี่นะครับ บางทีพอฟันเพิ่งฟันมานะครับ พวกเศษไม้มันติดตรงใบมีดตรงนี้ครับ มันก็ จะมีกระตุกบ้างแต่ปาดๆไปเดี๋ยวมันหลุดก็ลื่นเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ กระดาษมันลื่น นี่นะครับ บีดกระดาษนี่มันเป็นอะไรที่แบบเพลินมากครับ โอเคขอบคุณครับ